โอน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  อ่ะครับเดี๋ยวเรามาดู การ modify อ่า นี่แหละครับ ช่างครับ ขออนุญาตหน่อย ปกติแล้ว เครื่องยนต์กับ ตัวนี้มันไม่ไม่ได้เป็นแบบนี้เนาะครับ
ไม่ครับ
อันนี้เราเรามีแนวคิดและการ อ่าเรียกปรับปรุง
ครับ
และแนวคิดเพื่ออะไรยังไงตรงนี้แล้วทำอย่างไรให้มันได้มาเป็นแบบนี้เราเราเรา อ่าอยากให้สื่อว่าที่พัฒนาที่ปรับปรุงตรงนี้ เพื่ออะไรตรงนี้ครับ
ไว้ใช้ในการเกษตรครับ
ใช้ในการเกษตร
ครับ
ครับ อย่างเช่น ตัวโมเล่ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
การเกษตรนี่คือการขนหรือว่าการใช้งานทุกอย่างเพื่อการเกษตรเลยใช่ไหมครับ
ไว้ขนบ้างอะไรครับ ขนรับจ้างบ้างครับ
รับจ้าง ครับ แนวคิดตรงนี้เป็น เป็นการ modify เนาะจะถามยังไงดีเนาะเพิ่งมาเจอนะครับที่มามามาเจอน้องเดี๋ยวขออนุญาตน้องอยู่ที่ไหนยังไงอ่ะแนะนำที่หนึ่ง
อยู่บ้านเองเนี่ย
อยู่บ้านนั่นเอง
ครับ
เรียนที่ไหนครับตอนนี้
ตอนนี้แม่เรียนครับ
จบจบจบสูงสุดชั้น
โอ้โห
ป หก เนาะ อ่า การ modify ตรงนี้ทำเองหรือว่ามีคุณพ่อหรือมีผู้ปกครองหรือมีช่างประจำตัวอยู่
นี่ทำเองทั้งหมดครับ
ทำเองทั้งหมดโอ้พี่น้องครับดู
ครับ
บ้านตาเดงนี่บอกชื่อร้านได้ไหมครับเผื่อพี่น้องสนใจ
บอกตุ้มกันทำ
แต่ทำเองเนาะทำเองก็คือเรามีความรักความชอบในตรงนี้
ครับ
อธิบายหน่อยว่ามูเล่เนี่ยนี่นี่นี่มูเล่มันมันมันใหญ่มากเนี่ยมันมันใช้ประโยชน์ยังไงครับเนี่ย เนี่ยนะครับเนี่ย
ขับเวลาขับหลังถนนครับต้องการความเร็วครับ
ครับ ต้องการความเร็วใช่ไหมครับ
ครับ
ท่อล่ะครับท่อที่ modify
ทำเท่ๆเฉยๆครับ
อ๋อทำเท่ๆนะครับนี่ครับท่อของเขา ไปงี้แล้วไปงี้ครับเท่ๆแต่หลักๆก็คือพี่น้องดูตรงนี้ครับมูเล่มูเล่นี่คือเป็นตัวสำคัญใช่ไหมครับในการในการตอบตอบโจทย์ที่เราน้องทำตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
อืม แล้วล้อล่ะครับมีมีผลไหมครับ ต่อการวิ่งต่อการอะไรล้อที่เป็นล้อใหญ่
ก็ ก็นี่หลังหลังถนนนี่ตอบโจทย์ครับ
อะไรนะครับ
ขับหลังถนนนี่ตอบโจทย์มากครับดีกว่ายางเดิม
คือเวลาวิ่งบนท้องถนนเนี่ยทำความเร็ว
ดีกว่าครับ
และ ดีกว่าใช่ไหมครับ โอ้นี่แหละครับนี่คือการตอบโจทย์น้องชื่ออะไรนะครับขออนุญาตสอบถาม
ชื่อแจ่มครับ
ชื่อแจ่มบ้านดันเดงเนาะ
ครับ
ครับขออนุญาตนำอันนี้ไปลงในโลกออนไลน์เพื่อ อ่าแลกเปลี่ยนกันเนาะว่า แนวคิดไอเดียของน้องที่ทำเนี่ยถือว่าเป็นเป็นเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่จะเอาไปต่อยอดเนาะครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับนี่แหละครับ เนี่ยครับพี่น้องดูอันนี้คืออะไรลูก
ไฟหน้าครับ
ไฟหน้าสายน้ำมัน มีอะไรมีอะไรที่เราแต่งเสริมเพิ่มที่อยากจะอธิบายให้คนที่รักในเรื่องของการ ปรับปรุงตัวนี้บ้างไหมครับ
เป็นเครื่องยนต์ครับ
เครื่องยนต์
ของเดิมเป็นเก้าห้าครับ อัพเป็นหนึ่งห้าห้าครับ
หนึ่งห้าห้าแรงกว่าเดิมใช่ไหมครับ
ครับ
อืม ตัวอื่นเราก็มาโมเอา
นี่ก็เส้นระเบิดแล้ว
ครับ
เนี่ยเส้นระเบิดแล้วเนี่ย
โอเคนะครับนี่คือบ้านดันเดง
เส้นระเบิดแล้วเนี่ย
<laughs> เราไม่ได้ทดสอบในการวิ่งแต่อยากให้ดูที่หมุนเล่ แล้วก็การโยกคันเกียร์ โยกคันเกียร์ตัวนี้ สลับตัวนี้ครับ นี่ครับมัน modify ปกติมันจะมีสองอัน แต่วันนี้มีสามอันนะครับ เยี่ยมครับ โอเคขอบคุณครับเพื่อนที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมนะครับนี่รถไถบ้านดันเดงครับดันเดงไถซิ่ง <laughs> โอเคของน้องได้มีโอกาสมาเจอน้องกันเลย แลกเปลี่ยนเล่าสู่กันฟังครับขอบคุณครับสวัสดีครับ